รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างมีเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้
นักสะสมพระเครื่องทุกคนล้วนอยากได้พระแท้ คลิปนี้เราจะชวนท่านผู้ฟังลองวิเคราะห์ข้อมูลที่ทางสถาบันนำเสนอ เพื่อหาคำตอบว่าพระสมเด็จปลอมของยายขำที่เป็นตำนานเล่าขานกันมานั้นมีจริงหรือไม่ ก่อนอื่นจะขอเล่าเรื่องยายขำทำพระ ตามที่กล่าวไว้ในตำราของท่านอาจารย์ตรียัมปวาย ฉบับพิมพ์ครั้งที่เจ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หลวงศรีสารบาล ได้บันทึกคำบอกเล่าของหลวงสุภสินว่าเมื่อราว ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว นับแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จะเป็นปีใดจำไม่ถนัด เจดีย์ลายองค์หนึ่งที่วัดระฆังพังลงมา และได้มีชาวบ้านพากันไปคุยหาพระสมเด็จกันมาก มีการให้เช่ากันองค์ละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท พระสมเด็จที่มีอยู่ในกรุนั้น มีจำนวนประมาณเต็มโถใบใหญ่ จึงได้รีบไปที่วัดระฆังกับเขาบ้าง แต่ไปไม่ทันเพราะพระหมดเสียก่อน ต่อมาในวันหนึ่งขณะเดินผ่านวัดระฆัง มากับพระยารัตยานุรักษ์ เจ้ากรมกองถนน ซึ่งเป็นเชื้อราชวงศ์วังหลัง และมีบ้านอยู่ใกล้ๆวัดระฆัง จึงได้ออกปากกับท่านเจ้าคุณว่า ขอให้ท่านช่วยหาพระสมเด็จให้สักองค์ ท่านเจ้าคุณย้อนถามว่าพระสมเด็จอะไร จึงได้บอกท่านว่าพระสมเด็จที่เขาได้จากกรุเมื่อสองสามวันมานี้นั่นแหละ ท่านเจ้าคุณกลับกล่าวขึ้นว่าจะเอาไปทำไมกัน พระสมเด็จของนางขำ รู้สึกสงสัยในคำพูดของท่าน จึงถามท่านว่าสมเด็จของนางขำนั้น หมายความว่าอะไร ท่านเจ้าคุณเล่าให้ฟังว่า นางขำเดิมเป็นนางข้าหลวงในวัง สมัยที่ท่านยังเป็นเด็กอยู่ในวังนั้น พระญาติผู้ใหญ่ของท่าน รับส่งสำรับประจำเจ้าพระคุณสมเด็จ และนางขำมีหน้าที่แบกสำรับไปถวายทุกวันเป็นนิจ ในระหว่างที่เจ้าพระคุณสมเด็จฉันนั้น นางขำก็ช่วยเขาโขลกเนื้อพระสมเด็จบ้าง หรือช่วยพิมพ์พระบ้าง เป็นการฆ่าเวลารอเอาสำรับกลับวัง จนกระทั่งเจ้าพระคุณสมเด็จสิ้น นางขำก็ได้แม่พิมพ์พระมาจากวัดสองสามแบบ ครั้นปีรุ่งขึ้น ได้เกิดโรคระบาดขึ้น มีชาวบ้านอาราธนาพระสมเด็จทำน้ำมนต์ดื่ม หายจากโรคได้อย่างศักดิ์สิทธิ์ เกิดเรื่องลือกันขึ้น มีชาวบ้านต่างท้องที่พากันมาวัดระฆังเพื่อแสวงหาพระสมเด็จ บริเวณท่าน้ำหน้าวัดเต็มไปด้วยเรือของพวกชาวบ้าน และระหว่างที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านสิ้นใหม่ๆ มีภิกษุชาวเขมรรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นศิษย์ของท่าน ได้เอาพระสมเด็จส่วนหนึ่ง ขึ้นไปเก็บไว้บนเพดานวิหารน้อย ตั้งใจว่าต่อไปจะนำไปติดกับแผ่นกระดาน เพื่อประดับพระอุโบสถ ตามที่เจ้าพระคุณสมเด็จเคยดำริไว้ก่อนที่ท่านจะสิ้น แต่แล้วชาวบ้านก็พากันมาขนไปจนหมด พวกที่มาชุดแรกๆ ต่างพากันเอาไปคนละกำสองกำ เมื่อพระชักงวดเข้า จึงได้มีการเช่าบูชากันที่วัดระฆังนั่นเอง มูลค่าองค์ละตำลึง ในตอนนั้นนางขำซึ่งอยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์ และพอจะรู้ส่วนผสมการสร้างพระสมเด็จอยู่บ้าง ได้เริ่มผสมเนื้อเทียม ทำพระสมเด็จปลอมขึ้น โดยใช้แม่พิมพ์ที่ได้ไปจากวัดระฆัง แล้วจำหน่ายชาวบ้านต่างถิ่น ที่มาในระยะหลัง ในราคาองค์ละสามตำลึง นางขำทำพระปลอมจนตั้งตัวได้ แต่ยังคงอยู่ในวัดตามเดิม บั้นปลายชีวิตแกมีฐานะมั่นคง มีหน้ามีตาในย่านนั้นใครๆก็เรียกแกว่า คุณแม่ขำ ครั้นแกตายลง พวกลูกหลานของแกได้จัดงานศพที่วัดระฆัง อย่างหรูที่สุด ได้ก่อเจดีย์บรรจุกระดูกไว้ พร้อมนำพระสมเด็จปลอมของแก ที่ยังเหลืออยู่โถหนึ่งบรรจุเข้าไปด้วย และจำได้ไม่ผิดว่า คือเจดีย์องค์ที่พังลงนี้เอง พระสมเด็จที่คนกำลังตื่นเต้นเช่าหากันอยู่นี้ ที่แท้ก็คือพระปลอมของนางขำนั่นเอง เรื่องที่เล่ามานี้ท่านเจ้าคุณได้รู้เห็นเหตุการณ์โดยใกล้ชิด เพราะนางขำมีฐานะเป็นบ่าวของท่าน ท่านจึงย่อมรู้ดีกว่าใครๆ จากบันทึกหลักฐานที่กล่าวมา เรื่องพระสมเด็จของยายขำ จึงเป็นเรื่องที่ดูเบาไม่ได้ ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำพระปลอมอีกเรื่องหนึ่ง ปรากฏในพระนิพนธ์เรื่องความทรงจำ ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พิมพ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หน้าที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สี่ร้อยสี่สิบสอง ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ ช่วงที่พระองค์ท่านบวชเณรที่วัดบวร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ว่า วันหนึ่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศ วริยาลงกรณ์ ตรัสสอนให้เข้าใจ หลังจากได้ชมพระกริ่งปทุมสุริยวงศ์ของพระองค์ท่านแล้วว่า พระกริ่งที่เป็นของแท้นั้นมีสองอย่าง สีทองคล้ำเรียกว่าพระกริ่งดำอย่างหนึ่ง กับสีทองอ่อน เรียกว่าพระกริ่งเหลือง อีกอย่างหนึ่ง รูปทรงอย่างเดียวกัน ถ้าแปลกไปอย่างอื่นเป็นของทำปลอมทั้งนั้น จากพระดำรัสของสมเด็จพระมหาสมณเจ้านี้ แปลได้ว่ามีการทำพระปลอมมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วจริง และเรื่องที่ทรงเล่าในพระนิพนธ์นี้ ห่างจากเรื่องของยายขำปลอมพระเพียงสองปี ทางสถาบันจึงเห็นว่า เรื่องยายขำทำพระปลอม เป็นเรื่องจริง คำถามสำคัญคือ มีวิธีเอาตัวรอดจากพระปลอมของยายขำหรือไม่ คำตอบของเราคือมี จากการที่เราได้วิเคราะห์ทดสอบพระซึ่งมีที่มาอันเชื่อถือได้ ซึ่งเป็นพระที่ชำรุดแตกหักหลายสิบองค์ ปูนตำโบราณจากโบราณสถานหลายแห่ง ซึ่งมีอายุต่างๆกัน เริ่มแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และเมื่อผ่านไปครบ สี่ ปีได้นำพระชุดเดิมไปวิเคราะห์ทดสอบซ้ำ เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อันจะนำไปสู่ข้อสรุปในการหาอายุที่แม่นยำ ทำให้เรารู้ว่าพระที่สร้างหลังจากเจ้าพระคุณท่านสิ้นแล้วนั้น โครงสร้างของผลึกแคไซในเนื้อพระเป็นอย่างไร การศึกษาพระสมเด็จหรือพระเครื่องอื่นๆนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้คือพระแท้ที่ใช้เป็นองค์ครูในการศึกษา หากไม่มีพระแท้องค์ครูเป็นจำนวนมากพอ การศึกษาย่อมไม่อาจสำเร็จขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาตามวิธีดั้งเดิม ที่เรียกกันว่าสายเซียน หรือโดยใช้เครื่องมือที่ก้าวหน้า ที่เรียกกันว่าสายวิทยาศาสตร์ก็ตาม ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คุณแม่ของผู้ซึ่งเป็นเจ้าของพระ และเป็นแหล่งเรียนรู้ของสถาบัน ได้ทำงานรับใช้เจ้านายพระองค์หนึ่ง ซึ่งคุณแม่ท่านเรียกว่าท่านหญิง ท่านหญิงจะจัดงานเลี้ยงเป็นประจำ เดือนละหลายครั้ง และเชิญนายทหาร นายตำรวจมาเป็นแขก โดยจะนำพระเครื่อง ซึ่งส่วนใหญ่คือพระสมเด็จ แจกให้แก่แขกในงาน ในการนี้ คุณแม่ท่านจะทำหน้าที่ถือพานพระ เดินไปให้ผู้ใหญ่เลือกเอาตามใจชอบ มักมีเหลือทุกครั้ง เมื่อนำไปคืน ท่านหญิงจะกล่าวว่า ให้เก็บเอาไว้ต่อไปจะมีค่า คุณแม่ท่านทำหน้าที่ถือพานแจกพระอยู่ถึงเจ็ดปี จึงมีพระสมเด็จมาก ตกทอดมาถึงปัจจุบัน จึงนับได้ว่าทางสถาบันมีโอกาสดี อย่างยากจะหาได้ ทั้งเรื่องของงานวิจัยที่ใช้หาอายุ และการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในเวลาเดียวกัน เราจึงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเผยแพร่ความรู้ และทำหน้าที่อนุรักษ์มรดกอันสำคัญของชาติ คือพระสมเด็จนี้ไว้ได้ เชิญท่านกดถูกใจ และติดตามช่องของเราไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ ที่จะนำมาแบ่งปันในโอกาสต่อๆไป แล้วพบกับเรื่องพระสมเด็จที่เก่าที่สุด ที่เราค้นพบในคลิปต่อไปครับ
รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างมีเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอก